มันก่อให้เกิดผลลัพธ์กับประชาชนได้เข้าถึงประชาชนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อันที่สองครับดูเรื่องของการตอบสนองปัญหานะครับ ในการแก้ไขปัญหาของชุมชนหรือของท้องถิ่นนะครับ เรามีการ รู้ปัญหาไหมในบริบทของพื้นที่และปัญหาที่เราเจอเกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ยมีมาตรฐานในการจัดการปัญหาหรือแก้ไขปัญหาไหมนะครับ ประชาชนได้อะไรจากการมีนวัตกรรมที่มันเกิดขึ้นนะครับ ไม่เน้นเรื่องของเทคโนโลยี ไม่เน้นในเรื่องของอะไรก็ตามแต่ว่าผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยประชาชนได้ประโยชน์สูงสุด จากการมีนวัตกรรมชุมชนได้ คือประโยชน์อยู่ที่ชุมชนอยู่ที่ชุมชนท้องถิ่นนะครับ ก็มาการประเมินนะครับ ก็จะขอโอกาสนี้ทางที่เราได้นำเสนอนะครับ ภายในระยะเวลา 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อาจจะมีการแลกเปลี่ยนซักถามเพิ่มเติมยิ่งขึ้นนะครับ การมาในวันนี้ครับไม่
สุขนักวิจัยโครงการ ค่ะดิฉันเรวิยาขจิตเนติธรรมปลัดเทศบาลตำบลทับมาปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลทับมาค่ะเขาร่วมในการประเมินด้วยนะคะก็ในส่วนของวีทัศน์ที่ท่านดูไปนะคะก็จะเป็นวีทัศน์เดิมที่เราทำแล้วก็วีทัศน์ใหม่กำลังรอผู้บริหารชุดใหม่เข้ามานะคะแล้วก็จะมีการดำเนินการในส่วนของชุดใหม่นะคะ มีประชากรอยู่ประมาณ 26,090 คนค่ะโดยที่เรายกฐานะจากองค์การบริหาร11นะคะภายใต้วิสัยทัศน์ของเทศบาลตำบลทับมาก็คือทับมาเมืองน่าอยู่เรียนรู้นวัตกรรมน้อมนำ
เหลือแค่4ตัวนะครับ ก็จะกระชับขึ้นนะฮะ อันที่2ครับดูเรื่องของนวัตกรรมนะครับ นวัตกรรมท้องถิ่นเนี่ยดูไหมดูแลทุกคนอย่างเท่าเทียมนะครับ แล้วก็ดูแลทุกคนด้วย โดยเฉพาะคนกลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มที่เป็นประชาดูว่าทางท้องถิ่นเนี่ยมีการบริหารจัดการที่ก่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีกับพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับ ยังไงบ้าง มีการอำนวยความสะดวกในตัวไหมนะครับ อันที่3ดูเรื่องของความโปร่งใสและการมีส่วนร่วมนะครับ ประชาชนอยากจะรู้รายรับรายจ่าย มีการเปิดเผย